มาตรการอื่นใดที่จะแก้ปัญหาแล้ว ก็สามารถแสดงความประสงค์ที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลโลกได้
คือคู่กรณีคู่พิพาทเนี่ยตกลงกันว่าเอาเรื่องไปให้ศาลโลกตัดสินอย่างเช่นกรณีมาเลเซียกับ สิงคโปร์เรื่องเกาะสามเกาะ เขาก็มี Special Agreement หรือข้อตกลงพิเศษ ขอให้ศาลโลกเป็นผู้วินิจฉัยทั้งที่ทั้งสองประเทศเนี่ยเท่าที่ เราตรวจสอบดูเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรองเขตอำนาจศาลโลกไว้ แต่ถ้าเขาตกลงกันไปให้ศาลโลกวินิจฉัยนั่นเขารับหมายความว่าเขารับรองเขตอำนาจศาลโลกเฉพาะเรื่องคดีนั้น
เป็นที่น่าสังเกตว่า 5 ชาติที่เป็นสมาชิกถาวรคณะมนตรีความมั่นคง ในขณะนี้มีเพียงอังกฤษชาติเดียวเท่านั้นที่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสเคยยอมรับ จีนกับรัสเซียไม่ยอมรับมาแต่ต้น
ผมคิดว่าไม่รับรองไว้น่าจะเป็นผลดีกว่า เพราะในคดีบางเรื่องเนี่ยนะฮะในกรณีบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีการอย่างอื่นได้ ในการระงับข้อพิพาท นะเพราะว่าการระงับข้อพิพาทเนี่ยในกฎบัตรสหประชาชาติก็ระบุไว้แล้วว่ามีตั้งหลายวิธี ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่การเจรจากันการไกล่เกลี่ยการประนอมข้อพิพาทการเสนอให้องค์กรระดับภูมิภาคช่วยมา ดำเนินการให้หรืออะไรเนี่ยเขามีวิธีการหลายอย่าง การไปศาลเนี่ยน่าจะเป็น เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรที่พึ่งสุดท้ายแล้ว
64 ปีที่ศาลโลกได้ดำเนินการมา หากเทียบกับกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นในโลก กับกรณีที่ถูกนำขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกแล้ว มีปริมาณห่างกันมาก รวมไปถึงการไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ จึงเกิดคำถามถึงประสิทธิภาพของตัวองค์กร
ผมคิดว่าในตัวขององค์กรเองเนี่ยนะฮะมีจุดอ่อนน้อยมาก สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่คือความไม่เข้าใจของคนว่าสิ่งศาลโลกมีไว้ เพื่ออะไรอย่างไร เขาเป็นสิ่งที่เป็นองค์กรที่ตั้งมานานมากนะฮะแล้วโลกก็พัฒนา การที่โลกพัฒนาไปเนี่ย องค์กรศาลโลกก็เหมือนองค์กรอื่นๆ ซึ่ง จะต้องพยายามพัฒนาตัวเองไปกับโลก แต่โดยธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาไม่อาจที่จะเปิดเผยตัวเองมาก หรือเข้ามามีความสัมพันธ์กับประเทศหรือประชาชนมากนัก ด้วยเหตุที่เขาต้องระวังเรื่องความ สุจริตซื่อสัตย์หรือความเที่ยงธรรมของศาล
ปัจจุบันศาลโลกมีนายฮิซาชิโอวาดะชาวญี่ปุ่นเป็นหัวหน้าคณะผู้พิพากษา และตั้งแต่มีศาลโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาท่านใดเลย
โดยทั่วไปแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็จนมาถึงบัดนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวอะไรเกิดขึ้นในทำนองที่ว่าผู้พิพากษาเหล่านี้เขา เข้าข้างนู้นออกข้างนี้หรือถึงขนาดที่ว่า รับเงินรับทองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้นโดยชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันเป็นหลักประกันได้มากพอสมควรเป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศระดับอะไร ระดับชั้นนำของโลกเลยนะครับ
ขณะนี้มีคดีที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลโลก2คดี คือกรณีพิพาทระหว่างโครเอเชียกับเซอร์เบีย และคดีพิพาทระหว่างอาร์เจนตินากับอุรุกวัย ที่ผ่านมากรณีพิพาทระหว่างรัฐส่วนใหญ่จะถูกนำขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมากกว่าศาลอนุญาโตตุลาการประจำ ประกอบกับระยะหลังมีคดีพิพาทที่เกี่ยวกับการค้าและการลงทุนมากขึ้นทำให้ศาลอนุญาโตตุลาการประจำต้องปรับบทบาทหน้าที่ของตนเพื่อรองรับปัญหาดังกล่าวและเพื่อเป็นการเพิ่มความสำคัญให้แก่องค์กร จึงทำให้ขณะนี้มีกรณีพิพาทที่มาใช้บริการของศาลอนุญาโตตุลาการประจำมากขึ้น เฉพาะปีพุทธศักราช 2552 มีคดีที่ต้องวินิจฉัยถึง 55 คดี
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยบทบาทของ PCA ก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะจนกระทั่งเร็วๆนี้เนี่ย PCA ต้องปรับตัวเอง นะก็คือหันมาระงับข้อพิพาท จากเดิมเนี่ยระหว่างรัฐกับรัฐก็หันมาเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนนะฮะแล้วก็มีเพิ่ม จะเรียกว่าอะไรดีฮะมีลักษณะเป็นพาณิชย์นะมีเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะมีการระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนระหว่างประเทศนะเพื่อที่จะปรับตัวเองนะแต่เดิมที่ระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐอธิปไตยกับรัฐอธิปไตยเท่านั้น
หากเปรียบเทียบตัวองค์กรและวิธีการทำงานแล้ว ทั้งศาลอนุญาโตตุลาการประจำและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ต่างก็มีข้อจำกัดด้วยเหตุที่องค์กรทั้งสองทำหน้าที่ตอบสนองในภารกิจที่ต่างกัน ซึ่งเป็นทางเลือกให้แก่ประเทศสมาชิก
ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยต่างก็มีข้อเด่นข้อด้อย นะฮะถ้าข้อเด่นของ ICJ นี่คือ มีผู้พิพากษาประจำอยู่แล้วนะครับ15 ท่านทำงานประจำ นะฮะแล้วก็ มี หลักกฎหมายที่ชัดเจนนะครับมี statute นะฮะชัดเจนในขณะที่ อนุญาโตตุลาการการระงับข้อพิพาทโดยอนุญาโตตุลาการเนี่ยคู่ความสามารถที่จะเลือกกฎหมายนะเลือกวิธีพิจารณาได้ นะคือมีความยืดหยุ่นกว่า ในขณะที่ การระงับข้อพิพาทในทางศาลเนี่ยโดยการ อาศัยอำนาจศาลโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งครัดกว่า
ดวงไฟแห่งสันติภาพที่นานาชาติพร้อมกันจุดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2542 ยังโชติช่วงตลอดมาอยู่ที่หน้าวังสันติภาพหรือ Peace Palace อันเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าตราบใดที่ดวงไฟยังไม่ดับ ตราบนั้นสันติภาพจะยังคงอยู่ในโลกนี้ และหนึ่งในหนทางที่จะช่วยให้สันติภาพดำรงอยู่ได้ก็ด้วยการทำงานของศาลโลกแห่งนี้ 64 ปีที่ทำหน้าที่ระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐด้วยสันติ ศาลโลกยังมีภาระหน้าที่อีกต่อไป แม้ว่ายังมีอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะมหาอำนาจที่ไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก แต่เมื่อมีการตัดสินออกมาแล้ว ส่วนใหญ่มีผลบังคับใช้จริง จากการศึกษาของโคลเตอร์พอลสันพบว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่รัฐคู่กรณีจะยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลกมีเพียง 5 คดีเท่านั้นที่รัฐคู่กรณีปฏิบัติเพียงบางส่วน นี่เป็นหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันถึงความสำคัญและความจำเป็นในการดำรงอยู่ของศาลโลก แม้ว่าบางครั้งจะไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินก็ตาม
มันเป็นกลไกที่มีประโยชน์นะมันสามารถที่ช่วยระงับข้อพิพาทให้ได้ไอ้ฝ่ายที่แพ้คดีก็ต้องบอกศาลตัดสินไม่ยุติธรรมทั้งนั้นแหละครับ
ถนน 36 สาย ตลาดกลางที่ใหญ่ที่สุดของเมืองฮานอย ที่นี่นอกจากจะมีสินค้าหลากหลายชนิดของเวียดนามแล้ว ยังมีสินค้าที่มาจากจีน ทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคมีให้เห็นอยู่มากมาย การมาของสินค้าจีนเป็นดัชนีชี้วัดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนได้เป็นอย่างดี ภาพยุทธนาวีที่แม่น้ำแบกดังเป็นภาพที่ได้รับความสนใจจากชาวเวียดนามเมื่อมาชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองฮานอย เหตุการณ์ที่แสดงในภาพนี้เป็นชัยชนะของฝ่ายเวียดนามที่มีต่อกองทัพจีนซึ่งเป็นฝ่ายรุกรานในพุทธศตวรรษที่ 19ห่างจากชายแดนเวียดนามจีนประมาณ 40 กิโลเมตรพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ราบมีภูเขาล้อมรอบ ที่นี่คือช่องเขาอ้ายจีลัง เป็นอีกหนึ่งยุทธภูมิที่เวียดนามใช้พิชิตกองทัพจีน ประวัติศาสตร์เวียดนามเปิดฉากด้วยการเป็นเมืองขึ้นของจีนนับตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นเรื่อยมา รวมระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 1,000 ปี ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนในยุคแรกจึงเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยสงคราม วีรสตรีและวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ของเวียดนามล้วนปรากฏตัวขึ้นมาจากการต่อสู้เพื่อเอกราชจากจีนทั้งสิ้น จีนมองว่าดินแดนและผู้คนชาวเวียดเป็นส่วนหนึ่งของจีน ในขณะที่ฝ่ายเวียดมองในทางกลับกัน จีนจึงเป็นศัตรูที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม เมื่อเวียดนามประกาศเอกราชพร้อมเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นแบบสังคมนิยม ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนเริ่มดีขึ้นด้วยเหตุที่ในขณะนั้นทั้งสองประเทศมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่เหมือนกัน แต่ความสัมพันธ์ดังกล่าวก็สิ้นลงในเวลาไม่นานเมื่อจีนได้ยกกองทัพล่วงแดนเข้าสู่เวียดนามในปีพุทธศักราช 2522 เนื่องจากจีนไม่พอใจที่เวียดนามหันไปฝักใฝ่สหภาพโซเวียตซึ่งมีแนวคิดทางอุดมการณ์แตกต่างกันอันเป็นเหตุการณ์ที่จีนเรียกว่าสงครามสั่งสอน การแตกหักในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางคืนดีกันได้ ชาวเวียดนามพร้อมด้วยพาหนะส่วนตัวเข้าแถวรอด่านเปิดเพื่อเข้าไปขนสินค้าจากฝั่งจีนเข้ามายังฝั่งเวียดนามนี่คือภาพที่เกิดขึ้นเป็นปกติทุกวันที่เมืองลาวกายด่านชายแดนเวียดนามจีน ไม่หลงเหลือกลิ่นอายของสงครามหรือความเป็นศัตรู มีแต่ความโกลาหลจากการขนถ่ายสินค้าและความวุ่นวายจากผู้คนที่ต้องการข้ามแดนไปมา ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างเวียดนามกับจีนที่เปลี่ยนพรมแดนแห่งสงครามมาเป็นพรมแดนแห่งความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามกลับฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็คือความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 1989 หลังจากกรณีเทียนอันเหมินนะครับและเมื่อความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามฟื้นฟูขึ้นมาเป็นอย่างดีนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือการเกิดความร่วมมือนะครับในการสร้างข้อตกลงร่วมกันโดยเฉพาะการเจรจาปักปันเขตแดนและก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับอีกประการหนึ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือพื้นที่บริเวณนี้เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าเป็น contact zone นะครับคือเป็นพื้นที่ของความร่วมมือนะครับทั้งทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและก็เกิดการแลกเปลี่ยนทางการค้าอย่างมหาศาลนะครับ
เวียดนามได้อาศัยความสัมพันธ์ดังกล่าวเจรจาเรื่องการปักปันเขตแดนระหว่างเวียดนามกับจีน แต่เดิมนั้นเวียดนามกับจีนแบ่งเขตแดนระหว่างกันตามที่ปรากฏในสนธิสัญญาเทียนสินปีพุทธศักราช 2428 เป็นสนธิสัญญาที่ทำระหว่างฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ปกครองเวียดนามกับราชวงศ์ชิงของจีน การปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญาในตอนนั้นกระทำในบางพื้นที่ไม่ครอบคลุมเขตแดนทั้งหมด ชายแดนเวียดนามจีนมีระยะทาง 1,450 กิโลเมตร การเจรจาเพื่อปักหลักเขตแดนของทั้งสองฝ่ายครั้งล่าสุดได้กำหนดให้มีหลักเขตทั้งสิ้น 1,970 หลัก ปัญหาหนึ่งที่เจอในการกำหนดเขตแดนก็คือการตั้งชุมชนทับไปบนเขตแดนและกินเนื้อที่ของประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามและจีนตกลงแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องย้ายชุมชนแต่ให้ย้ายเส้นเขตแดนแทน
Và nếu như đường biên giới này nó đi qua một cái làng của Việt Nam thì chúng tôi đề nghị với Trung Quốc là phải tính đến cái lợi ích của nhân dân Việt Nam ở đây và điều chỉnh cái đường biên giới vòng ra phía sau làng đến cái chỗ làng của Trung Quốc, thì chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng điều chỉnh cái đường biên giới của chúng tôi.
China and Vietnam have completed their land border demarcation with all markers in place, concluding a decade of effort.
เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว หลักเขตอันแรกก็ปักลงที่
The size and the last of the boundary markers at the Yuiguan crossing in South China's Guangxi Zhuang Autonomous Region.
ชายแดนเวียดนาม จีนในจังหวัดกวางบิง จากนั้นมาอีก 9 ปีในวันที่ 14 กรกฎาคมพุทธศักราช 2553
China and Vietnam reached an agreement to confirm their border line in late 1999.
การ ปักหลักเขตแดนระหว่างเวียดนามกับจีนก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์
They began to erect the markers in 2001 and held over A dozen rounds of negotiations.
การปักปันเขตแดนทางบกเนี่ยถือว่า ปัจจุบันสถานภาพของแนวเขตแดนทางบกระหว่างจีนกับเวียดนามได้ทำการปักปันเขตแดนนะครับทางบกเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสำเร็จเมื่อปี 2009 นะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองสิ้นสุดแล้วนะครับก็คือเริ่มต้นแนวเส้นเขตแดนนะครับมาตั้งแต่จังหวัด เดียนเบียนฟูนะครับผ่าน ไลโจวนะครับ ลาวกาย ฮาซาง กาวบัง ลังเซิน และก็กวางนิงนะครับมีระยะทางประมาณ 1,300 กิโลเมตรนะครับก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมนะครับ
เมืองลาวกายตั้งประชิดพรมแดนเวียดนามจีน บริเวณนี้มีแม่น้ำแดงและแม่น้ำสาขาเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ที่นี่เป็นเมืองชายแดนเวียดนามจีนที่ใหญ่ที่สุด ในอดีตเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่าค้าขายกับจีน โดยใช้แม่น้ำแดงเป็นเส้นทางขนส่ง ต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง ก็ได้สร้างทางรถไฟ ซึ่งสามารถเดินทางต่อไปถึงเมืองคุนหมิง ในมณฑลยูนนานของจีน เมื่อสันติภาพกลับคืนมา ชายแดนแห่งนี้ก็คึกคักไปด้วยผู้คนและสินค้า เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าและการท่องเที่ยวในอนาคต รัฐบาลเวียดนามและรัฐบาลจีนได้ร่วมกันพัฒนาเส้นทางยุทธศาสตร์การค้าฮานอยคุนหมิง
Chưa lường hết được về địa hình thì khi chúng tôi thấy rằng ở đây cần cái chỗ này cần phải cắm thêm một cái mốc nữa để.
เมืองลาวกายได้กำหนดพื้นที่จะตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจะมี 3 แห่ง แต่ละแห่งมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า 100 เฮกตาร์ ขณะนี้มีการลงทุนจากต่างประเทศประมาณพันล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันปริมาณการค้าที่ผ่านชายแดนลาวกายมีประมาณ 800 ล้านเหรียญสหรัฐ
ตรงจุดนี้ก็คือ หลักปักปันเขตแดนนะครับหมายเลข 1116 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างที่สำคัญเลยในกรณีของความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นกรณีของ ความสำเร็จในการกำหนดแนวปักปันเขตแดนนะครับของทั้งสองประเทศนี้
ชายแดนหลังเซินอยู่ห่างจากฮานอยมาทางเหนือ 170 กิโลเมตร ที่นี่เพิ่งปักหลักเขตแดนเสร็จ ผู้คนและสินค้าที่ผ่านเข้าออกยังมีปริมาณไม่มากนัก แต่ในอนาคตต่อไป เชื่อว่าที่ด่านนี้จะเป็นทางผ่านที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสินค้า เพราะชายแดนแห่งนี้ห่างจากเมืองหนานหนิง เมืองหลวงของมณฑลกวางสีเพียง 200 กิโลเมตร
Kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều hàng năm ấy thì đạt tới khoảng 400-500 triệu USD một năm. 2 năm gần đây thì cái lượng hàng hóa xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh thì cao hơn những năm trước. Nên là nó tới khoảng 1.400 đến 1.500 tỷ tiền Việt Nam đồng.
ลังเซินยังได้กำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่ 400 ตารางกิโลเมตร ซึ่งขณะนี้มีการลงทุนจากจีน ไต้หวันและฮ่องกง เมื่อเวียดนามกับจีนสามารถข้ามพ้นปัญหาเรื่องเส้นแบ่งเขตแดน จากศัตรูมาเป็นมิตร จากพื้นที่แห่งความขัดแย้งมาเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือ ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งในภาพกว้างและระยะยาว
ปัจจุบันนี้จีนก็มองว่าเส้นทางนะครับ แนวเส้นทางถนนชายแดนระหว่างลังเซินนะครับลงไปจนถึงฮานอยเนี่ย ก็คือเส้นทางที่จีนจะใช้เป็นประตูที่เปิดสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันที่จริงไม่ใช่ประตูสู่เวียดนามหรืออินโดจีนเท่านั้นแต่เป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะปัจจุบันจีนกำลังเสนอนโยบายซึ่ง นานาชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กำลังรับฟังนะครับ ข้อเสนอของจีนที่จะเสนอให้นะครับเส้นทางนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจหนานหนิงสิงคโปร์นะครับ
เดียนเบียนฟูเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเมื่อกองกำลังเวียดมินของเวียดนามเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมได้เมื่อปีพุทธศักราช 2497 ยุทธภูมิเดียนเบียนฟูเป็นความทรงจำที่มีค่าของชาวเวียดนาม จากสนามรบในอดีตได้กลายมาเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศ เดียนเบียนฟูตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฮานอยตั้งอยู่บนแนวพรมแดนเวียดนามลาวพื้นที่โดยรอบเป็นภูเขาสูง การเดินทางที่สะดวกจึงมีเพียงทางเครื่องบินเท่านั้น ที่ผ่านมาแม้จะเป็นที่รู้จักเพียงใดก็ตาม เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดอย่างลาวหรือไทยก็มีโอกาสไปเยือนได้น้อย ด้วยอุปสรรคเรื่องการเดินทาง แต่อีกไม่นานนักปัญหาดังกล่าวก็จะหมดไป ที่ด่านไตจาง ชายแดนเวียดนามลาวในจังหวัดเดียนเบียนฟู ในทุกๆเช้าจะมีรถโดยสารนำผู้คนและสินค้าจากฝั่งลาวมาทำเรื่องผ่านแดนเพื่อข้ามไปยังเมืองเดียนเบียนฟู
ครับตอนนี้ที่เรากำลังยืนอยู่นี้ก็คือหลักชายแดนหมายเลข 113 นะครับซึ่งเป็นเขตแบ่งระหว่างชายแดนจังหวัดเดียนเบียนฟูของเวียดนามนะครับและ ทางด้านฝั่งลาวก็คือแขวงพงสาลีนะครับสำหรับจังหวัดนี้มีชายแดนติดกับลาวอยู่2แขวงก็คือพงสาลีกับหลวงพระบางนะครับ
ด่านแห่งนี้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 การเปิดด่านแห่งนี้ก็เป็นผลมาจากการบรรลุข้อตกลงเรื่องการปักหลักเขตแดนระหว่างเวียดนามกับลาว
หลังจากปี 1975 เนี่ยหลังจากลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองโดย การนำของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยก็ได้มีการนำ แผนที่เนี่ยที่ฝรั่งเศสได้ทำไว้ใน ปี 1908 เนี่ยขึ้นมาใช้ แต่ว่ามันเป็นแผนที่ที่ยังไม่เสร็จก็ได้มีการนำมารีวิวหรือทบทวนในเรื่องของแผนที่ตรงนี้นะครับ ในพื้นฐานก็คือการนำแผนที่ ที่ฝรั่งเศสเคยทำเนี่ยมาใช้เป็นพื้นฐานในการปักปันเขตแดนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูถึงปัจจุบันมันก็ได้มีการ พัฒนาการขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ โดยก็มีการจัดตั้ง องค์กรซึ่งทำหน้าที่ดูแล ใน เรื่องนี้เนี่ยของทั้งสองประเทศขึ้นมา
Cho nên có thể nói là giữa Lào và Việt Nam là không có vấn đề tranh chấp về lãnh thổ.
ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในระดับรัฐบาล ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยเฉพาะตั้งแต่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเป็นต้นมา นี่คือเหตุที่สำคัญที่ทำให้การปักหลักเขตแดนของทั้งสองประเทศนี้ไม่มีปัญหา
ในเรื่องของการ ปักปันหลักเขตแดนระหว่างลาวกับเวียดนามเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก ข้อพิพาทชายแดนนะครับ มันเป็นเรื่องของการเจรจา นะครับในเรื่องของการ แบ่ง ในเรื่องของเขตพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แต่จุดหมายหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับปรุงความพัฒนาประเทศนะครับ ในเรื่องของ ความ สงบสันติสุขหรือเรื่องของ ความ มั่นคงวัตถุประสงค์ของเวียดนามเนี่ยมีเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยก็คือมีมองไปในเรื่องของการในเจรจาในเรื่องของการแบ่ง ปันผลประโยชน์นะครับซึ่งมองถึงเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ และส่วนหนึ่งก็ยังเป็นการกระชับความมือ ระหว่างท้องถิ่นด้วย
ชายแดนเวียดนามลาวมีระยะทาง 2,067 กิโลเมตร มีหลักเขตแดนทั้งสิ้น 826 หลัก ขณะนี้ดำเนินการปักหลักเขตแดนไปแล้ว50%และการปักหลักจะเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช 2557
และปัจจุบันนี้คือ ผมเข้าใจว่า มันมีการปักปัน หลักเขตแดนไปได้มากแล้วกว่าเกินกว่า600 กว่าหลักเขตแดนแล้วนะครับโดยในปี 2010 เนี่ยในช่วงต้น